วิธีกำจัดนิ่วในไตด้วยเครื่องดื่มจากข้าวฟ่าง นี่คือวิธีการกำจัดนิ่วด้วยวิธีธรรมชาติครับจากเครื่องดื่มธรรมชาติ ด้วยข้าวฟ่างธรรมดาที่ทุกคนนั้นสามารถนำมารักษาความผิดปกติของไตได้อย่างน่าทึ่ง หลายคนยืนยันว่าเคยมีประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับปัญหาเรื่องไตของพวกเขา ในการแพทย์พื้นบ้านนั้นข้าวฟ่างถูกนำมาใช้เป็นยาธรรมชาติในการรักษานิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งข้าวฟ่างนั้นมันสามารถทำความสะอาดไตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยกำจัดเม็ดทรายและเยื่อเมือก ช่วยในการรักษาโรคสตรีและรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และข้าวฟ่างนั้นก็เป็นหนึ่งพืชที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุด มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและมีคุณสมบัติในการรักษา เราก็เลยจะขอแนะนำให้คุณลองสูตรที่มีประสิทธิภาพและน่าทึ่งนี้จากยาสมุนไพรพื้นบ้านของรัสเซีย ซึ่งมีประสิทธิภาพในการรักษาไต ช่วยในการล้างพิษขจัดทรายและหินก้อนเล็กๆออกไปได้ ในช่วงเย็นๆนั้นให้ล้างข้าวฟ่างในถ้วยประมาณ 200 กรัมด้วยน้ำอุ่น ใส่ข้าวฟ่างในขวดขนาดใหญ่ ขวด 3 ลิตรหรือขวด 100 ออนซ์ และเทน้ำร้อน 8 ถ้วยหรือน้ำร้อน 2 ลิตร ในตอนเช้าคุณจะเห็นมีของเหลวสีขาว และนั่นคือวิธีการรักษาคุณ ใส่ของเหลวลงในภาชนะอื่น ดื่มในระหว่างวันโดยไม่มีขีดจำกัด ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถที่จะดื่มมันได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะดื่มได้ และดื่มเมื่อใดก็ได้ตามที่ต้องการ ที่สำคัญนั้น อย่าทิ้งข้าวฟ่างที่เหลือเป็นอันขาด คุณสามารถนำมาทำโจ๊กข้าวฟ่างที่ดีต่อสุขภาพสำหรับมื้อเช้าได้ ข้าวฟ่าง1ถ้วย น้ำ3ถ้วย แค่นี้คุณสามารถปรุงเสร็จในเวลา 15 นาที แบ่งอีกส่วนไว้ในตอนเย็นสำหรับทำในวันถัดไป ทำซ้ำเหมือนขั้นตอนเดิมประมาณ 10-15 วัน และที่มาดูผลลัพธ์ล่ะ ผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ภายใน 10-15 วัน ก้อนนิ่วจะค่อยๆละลายจนหมด ร่างกายจะขจัดมันออกมาผ่านทางปัสสาวะ และไตจะได้รับการทำความสะอาด การอักเสบก็จะหายไป จากนั้นไตทั้งสองและเนื้อเยื่อก็จะกลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิม อาหารชนิดนี้ราคาค่อนข้างถูกหาง่าย สามารถใช้ได้กับทุกคนและแน่นอนว่ามันช่วยปกป้องไต ดังนั้นนี่คือการทำความสะอาดตัวเองด้วยวิธีการทางธรรมชาติ